พระวจนะที่มาถึงเราในเช้าวันนี้ปรากฏอยู่ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 4 ข้อที่ 3 และพระธรรมโคโลสีบทที่ 3 ข้อที่ 14 ในเอเฟซัสบทที่ 4 ข้อที่ 3 กล่าวว่า จงเพียรพยายามให้คงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ซึ่งพระวิญญาณทรงประทานนั้นด้วยสันติภาพเป็นพันธนะ และในพระธรรมโคโลสีบทที่ 3 ข้อ 14 แล้วจงสวมความรักทับสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเพราะความรักย่อมผูกพันทุกสิ่งไว้ให้ถึงซึ่งความสมบูรณ์ โอกาสต่อไปเป็นการเผยพระวจนะในหัวข้อปกป้องกันและกัน
เดือนตุลาคมนี้ครับเป็นเดือนแห่งการรับใช้และเป็นพยาน เมื่อ2อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผมก็ได้เทศนาแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าหัวข้อปกป้องคริสตจักร ของเรา เป็นครั้งแรก และในวันนี้ก็จะเป็นครั้งที่2ครับของหัวข้อการปกป้องคริสตจักรของเรา ผมขออนุญาตที่ประชุมว่าครั้งที่แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับก็ตั้งใจฟังแต่ด้วยความ จำของเรานะครับที่จะต้องเจอกับหลายสิ่งหลายอย่างนะหลายท่านก็จำไม่ได้ผมขออนุญาตที่ประชุมว่าจะทบทวนสักเล็กน้อยนะครับคงไม่เกิน3นาทีในเรื่องของการทบทวน ในครั้งที่แล้วผมได้กล่าวถึงเรื่องของการปกป้องคริสตจักรของเรานี่จะต้องเน้นหรือจดจ่อโฟกัสอยู่ที่ความเหมือน ไม่ใช่ความต่าง และการให้ความสำคัญมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพื่อที่จะเน้นให้เกิดความปรองดองกัน อุปนิสัยของเราแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับพระเจ้าประทานบุคลิกภาพภูมิหลังเชื้อชาติความชอบที่แตกต่างจากกัน แต่เราควรจะชื่นชมและให้คุณค่ากับสิ่งเหล่านั้น ประการที่2ก็คือว่าเราต้องให้ความ ขัดแย้งเนี่ยเป็นบทเรียนของเรา และถ้าเราเกิดความขัดแย้งนะครับเราจะต้องมีสัญญาณเตือนว่า เราเริ่มจดจ่อสิ่งที่สำคัญน้อยกว่าเสียแล้ว เรื่องที่ก่อให้เกิดการทะเลาะวิวาทกันให้หลีกเลี่ยง บุคลิกภาพความชอบการตีความหมายที่มีต่อสิ่งต่างๆ จะสร้างความแตกแยกเราต้องหลีกเลี่ยง พระคัมภีร์สอนให้เรามีความคิดและเป้าหมายเดียวกัน เราจะต้องคาดหวังโดยคำนึงถึงความเป็นจริง reality ให้ได้ ในขณะที่ผู้เชื่อคนอื่นนั้นอาจจะทำให้เราผิดหวัง แต่นั่นไม่ใช่ข้อแก้ตัวที่เราจะต้องหยุดสามัคคีธรรมเพราะฉะนั้นความขัดแย้งต่างๆนะครับนะนำมาซึ่งความเจ็บปวด ได้ สิ่งต่างๆที่เราไม่ได้จริงใจต่อกัน การละเลย การความใจแคบหรือบางคนก็อาจจะเคร่งครัดกฎระเบียบมากเกินไปและความบาปต่างๆเนี่ยทำให้เรา ได้กลายเป็น ความขัดแย้งเกิดขึ้นคริสตจักรนะครับ คนที่มาโบสถ์เนี่ยนะครับ ทุกคนเป็นคนบาปครับ เป็นคนที่จะต้องรับการแก้ไขจากพระเจ้า และบอนฮอฟเฟอร์จำได้ไหมครับพี่น้องได้พูดนะครับบอกว่าคริสตจักรเนี่ยน่าจะติดป้ายไว้บอกว่าคนที่ดีพร้อมสมบูรณ์ไม่ต้องมาเป็นสมาชิกคริสตจักรครับคริสตจักรนั้นก็คือรับเฉพาะคนที่รู้ตัวว่าเป็นคนบาปเป็นคนที่ไม่เป็นคนที่บกพร่องเป็นคนที่ไม่พร้อม ประการที่3ก็คือว่าเราจะต้องหนุนใจแทนที่จะติเตียนกันและกัน ได้บอกว่าการยืนอยู่ข้างสนามและตำหนิคนที่รับใช้นั้นง่าย แต่การที่เราจะร่วมมือหนุนใจกันยากกว่า นะครับคือสิ่งที่ผมได้ เทศนาไปแบ่งปันไปเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้ว ในวันนี้นะครับก็จะไปถึงเนื้อหาอีก3ตอนด้วยกันนะครับ ซึ่งผมขอสัญญาว่าจะไม่ใช้เวลาเกินครึ่งชั่วโมง พี่น้องก็ตั้งใจฟังนิดหนึ่ง ประการต่อไปประการที่4นะครับพูดถึงเรื่องของการปฏิเสธที่จะฟังคำนินทา เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเวลาที่เราจะมีสามัคคีธรรมในคริสตจักรของพระเจ้าในครอบครัวของพระเจ้า การนินทาคืออะไรครับการนินทาคือการส่งต่อข้อมูลเมื่อ เราไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของปัญหา หรือ ส่วนหนึ่งของการแก้ไข เรารู้ว่าการแพร่คำนินทานั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดี และคนที่รับฟังก็ ไม่ดีด้วย หมายความว่าครับหมายความว่าเราไม่ควรจะรับฟังคำนินทาถ้าเราต้องการที่จะปกป้องคริสตจักรของเราให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน การฟังคำนินทานะครับ ริกวอร์เรนบอกว่าเหมือนกับการรับซื้อของโจร รับยาพิษเข้ามาในชีวิตและมันทำให้คุณมีความผิดเท่ากันครับหมายความว่าคนที่นินทาคนอื่นกับคนที่รับฟังคำนินทานี่ข้อหาเท่ากันครับความหนักหนาสาหัสของ โทษเนี่ยนะเท่ากันริกวอร์เรนกล่าวอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อคนหนึ่งเริ่มนินทาอีกคนหนึ่งให้เราฟัง ริกวอร์เรนบอกว่าจงกล้าพอที่จะพูดว่าขอหยุดเถอะ ดิฉันหรือผมไม่จำเป็นต้องรู้ขอให้คุณพูดกับคนนั้นโดยตรง คุณได้พูดกับเขาแล้วหรือยังนี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์สอนเวลาที่เราเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ถูกต้องหรือความผิดเกิดขึ้นเราจะต้องไปบอกกับเขาเป็นการส่วนตัว พระคัมภีร์ตอนหนึ่งนะครับสุภาษิตบทที่17ข้อ4ทำให้เราได้เห็นความจริงประการหนึ่งก็คือว่า ผู้ที่กระทำความชั่วฟังริมฝีปากชั่วร้าย คนที่มุสาให้ความสนใจแก่ลิ้นหายนะ ผู้ที่กระทำความชั่วฟังริมฝีปากชั่วร้ายและคนมุสาให้ความสนใจแก่ลิ้นหายนะ สรุปสั้นๆก็คือว่าตัวสร้างปัญหา ก็ฟัง ตัวสร้างปัญหา นะฮะเขาพร้อมที่จะสร้างปัญหา คนที่ฟังเนี่ยก็พร้อมที่จะสร้างปัญหาต่อไป เมื่อคนที่ชอบนินทาชอบว่าร้ายให้คนอื่นเนี่ยนะครับพูด มันเป็นสิ่งที่หอมหวนใช่ไหมครับว่าอยากจะรู้ไหมว่าคนนั้นเนี่ย เขาเป็นยังไง พี่น้องครับพอเวลาพูดคำนี้เนี่ยทุกคนอยากจะรู้หมดใช่ไหมครับเพราะอาจจะเป็นความลับเป็นสิ่งที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นกับคนอีกคนหนึ่งอยากจะรู้ ขออย่างนี้นะครับ ให้ห่างจากชีวิตของพวกเรา เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคนที่ทำความชั่วฟังริมฝีปากชั่วร้าย พระวจนะพระเจ้าเตือนเรานะครับ ผมขอไปที่ หัวข้อที่5เลยครับ หัวข้อที่5นั้นพูดถึงว่าเราจะแก้ปัญหาความขัดแย้งเนี่ยจะต้องทำตามวิธีการของพระเจ้า มีคนพูดอย่างนี้ครับว่าบาดแผลที่ร้ายแรงที่สุดมักจะเกิดจากแกะ ตัว อื่นที่อยู่ในฝูงของเรามากกว่าฝูงสุนัขป่า มีความหมายไหมครับหมายความว่า เวลาที่เราแก้ไขปัญหาความขัดแย้งเนี่ยนะครับ เราจะต้องหลีกเลี่ยงการกัดกินเนื้อกันและกัน หมายความว่าเราเป็นพี่น้องกันเนี่ยเราต้องหยุดนะครับที่จะพูดไม่ดีต่อกัน เราต้องเริ่มที่ให้เกียรติกันและให้ความสำคัญกับกันและกันเราปฏิเสธความนินทานะครับเราจะต้องรู้ว่าบาดแผลที่ร้ายแรงที่สุดเนี่ยมันมักจะเกิดจากแกะก็คือพวกเรากันเองเนี่ยแหละครับมันไม่ได้เกิดจากศัตรูภายนอกมากเท่ากับศัตรูภายในหรือแกะที่ไม่ค่อยพอใจกัน คริสเตียนกินคนก็คือผู้ที่กัดกินเนื้อกันและกันและทำลายสามัคคีธรรมในระหว่างพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราจะทำตามวิธีการของพระเจ้าในการแก้ปัญหาความขัดแย้งได้ไงครับพระวจนะพระเจ้าได้เสนอ3ขั้นตอนนะครับ3ขั้นตอนในการที่จะแก้ไขปัญหาความขัดแย้งประการแรกพระคัมภีร์ได้บันทึกไว้ในพระธรรมมัทธิวบทที่18ข้อ15ถึง17นะครับ ประการแรกนะครับอยากจะให้พี่น้องได้มีโอกาสอ่านพร้อมกันนะครับหลายๆท่านเนี่ยจำพระคัมภีร์ข้อนี้ได้นะครับแล้วก็รู้ว่าขั้นตอน3ขั้นตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับอ่านเชิญอ่านพร้อมกันนะครับหากว่าพี่น้องของท่านผู้หนึ่งทำผิดบาปต่อท่านจงไปแจ้งความผิดบาปนั้นแก่เขา2 ต่อ 2เท่านั้น ถ้าเขาฟังท่านท่านจะได้พี่น้องคืนมาแต่ถ้าเขาไม่ฟังท่านจงนำคนหนึ่งหรือสองคนไปด้วย ให้เป็นพยาน 2-3 ปากเพื่อทุกคำจะเป็นหลักฐานได้ ถ้าเขาไม่ฟังคนเหล่านั้นจงไปแจ้งความต่อคริสตจักร ถ้าเขายังไม่ฟังคริสตจักรอีกก็ให้ถือเสียว่าเขาเป็นคนต่างชาติหรือคนเก็บภาษี3ขั้นตอนนี้ขั้นตอนแรกครับขอถอย ภาพกลับไปนะครับขั้นตอนแรกก็คือพูดกับคนคนนั้น2ต่อ2ครับ นะครับพูดกับคนนั้น2ต่อ2นี่คือขั้นตอนแรกขั้นตอนที่2ก็คือถ้าเขาไม่เชื่อ เราจะต้องหาพี่น้องอีก 2-3 ท่านเนี่ยนะครับซึ่งรักเขา และรู้ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันถูกหรือมันผิดอย่างไร นะครับไปคุยกับเขานี่เป็นขั้นตอนที่2และถ้าหากว่าเขายังไม่เชื่อก็เข้าสู่ขั้นตอนที่3ครับก็คือจงไปแจ้งความต่อคริสตจักร อันนี้คือจบขั้นตอนทั้ง3ขั้นตอนที่คริสตจักรนั้นจะดูแลคนที่ทำความผิดนะครับ นะ3ขั้นตอนพี่น้องก็ทบทวนครับ1คือ2ต่อ2นะครับขั้นตอนที่2ก็คือ 2-3 คนไปคุยกับเขา นะครับขั้นตอนที่3ก็คือบอกกับคริสตจักรคริสตจักรก็จะมีผู้นำคริสตจักรนะครับก็จะไปคุยกับเขาอันนั้นคือขั้นตอนหรือวิธีการของพระคัมภีร์ในการแก้ปัญหาความขัดแย้งหลังจากนั้นนะครับพระคัมภีร์บอกว่าก็ให้ถือเสียว่าเขาไม่ใช่พวกเรา ก็คือคนต่างชาติและคนเก็บภาษีนั่นเอง นะครับนี่คือทั้งสิ้นที่พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้เกี่ยวกับการแก้ปัญหาความขัดแย้ง เพราะฉะนั้นพี่น้องครับกลับมาถึงเบสิกครับการแก้ปัญหาความขัดแย้งระหว่างที่มีความขัดแย้งเกิดขึ้น จะต้องนะครับจะต้องมีบท เรียกว่าบท โปรโตคอลคือวิธีการแก้ปัญหานะครับพื้นฐานมาตรฐานที่ทำให้เราทั้งหลายจะต้องเดินไปเส้นทางเดียวกันเพื่อที่ปัญหานั้นจะได้แก้ไข ถ้ามีการทำผิดต่อกันและกันควรจะแก้ไขด้วยวิธีการของพระเจ้า และด้วยเหตุนี้นะครับการพูดคุยส่วนตัวนั้นมักจะเป็นก้าวแรกเสมอและทำให้เร็วที่สุดครับ การพูดคุยส่วนตัวนั้นจะเป็นก้าวแรกเสมอและทำให้เร็วที่สุดและกล้าพูดความจริงด้วยใจรักเพราะฉะนั้นของพระเจ้าบอกว่าเราต้องพูดความจริงด้วยใจรัก บางครั้งความจริงนี้อาจจะทำให้คนไม่พอใจ นะครับแต่เราต้องมีวิธีการนำเสนอความจริงนะครับด้วยความอ่อนโยนด้วยความรักที่มาจากพระเจ้า เมื่อเรารักนะครับคนที่เราไปพูดคุยด้วยพี่น้องทราบไหมครับว่าพระวิญญาณจะทำงานพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าจะทำงานในชีวิตของผู้ที่พูดผู้ที่ฟังพร้อมๆกันเขาจะสัมผัสถึงความรักของพระเจ้าที่เรามีกับเขาได้ หลายๆครั้งนะครับผมแก้ปัญหาโดยการเดินเข้าไปแล้วก็พูด ผมขอบคุณพระเจ้าครับก่อนที่ผมจะพูดเนี่ยปกติแล้วผมเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าพูดไม่ค่อยกล้าเผชิญหน้าเท่าไหร่ แต่เวลาที่เราอธิษฐานขอการทรงนำจากพระเจ้าก่อนเนี่ยเวลาเราเดินไปพูดเนี่ยเขาจะสัมผัสความจริงใจและความรักที่เรามีต่อเขาได้ พี่น้องครับ การดูแลคริสตจักรของพระเจ้านะครับการดูแลซึ่งกันและกันการมีสามัคคีธรรมระหว่างกันเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องที่ง่ายเพราะเหตุว่าเราจะต้องใช้ชีวิตนะครับชีวิตสัมผัสชีวิตมันไม่ใช่เรื่องหน้าที่การงานมันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาใส่หน้ากากเข้าหากันแต่มันเป็นเรื่องความจริงใจที่มีต่อกันในระหว่างพี่น้อง และด้วยเหตุนี้ถ้าเราแก้ไขปัญหาตาม วิธีการของพระเจ้าความขัดแย้งนั้นจะกลายเป็นบทเรียนครับบททดสอบเพื่อให้เราผ่านความขัดแย้งไปได้และเมื่อผ่านความขัดแย้งไปได้แล้วเนี่ยนะครับเราจะเห็นพระคุณของพระเจ้ามีมากมายเราจะยิ่งรักกันมากยิ่งขึ้นครับ ประการที่6ครับประการสุดท้าย เราจะต้องสนับสนุนผู้นำคริสตจักร ประการแรกที่ผมอยากจะกล่าวก็คือว่าไม่มีใครดีพร้อม แม้กระทั่งผู้นำแม้กระทั่งตัวศิษยาภิบาลเองนะครับก็เราก็ไม่ได้เป็นศิษยาภิบาลที่ดีพร้อมทุกด้าน เพราะฉะนั้นความถ่อมใจเนี่ยสำคัญครับการที่เราจะต้องเรียนรู้จากกันและกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้นี่สำคัญมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้อาวุโสนะครับที่มีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย ท่านก็พร่ำสอนท่านก็ได้ให้โอวาทให้ข้อคิดกับพวกเราซึ่งเป็นทีมงานศิษยาภิบาลอยู่เสมอ พี่น้องครับในคริสตจักรนี้พระเจ้าตั้งผู้นำฝ่ายวิญญาณหรือผู้นำของคริสตจักรนี่นะครับ ทุกท่านเนี่ยต้องยอมรับว่าก็ไม่มีใครดีพอเหมือนกันรวมทั้งตัวเราด้วย นะครับทั้งผู้ที่เล่นและก็ผู้ชมก็ไม่ดีพอเหมือนกันเพราะฉะนั้น อย่างไรก็ตามนะฮะ พระคัมภีร์พระเจ้าก็ยังให้คำแนะนำสำหรับพวกเราทั้งหลายซึ่งเป็น เรียกว่าลูกศิษย์ลูกหาหรือเป็นผู้ที่ตามผู้นำของคริสตจักรนะครับในพระธรรมฮีบรูบทที่13ข้อ17นะครับได้บอกอย่างนี้ครับว่าจงเชื่อฟังบรรดาผู้นำที่อภิบาลชีวิตของท่าน ฟังคำแนะนำของพวกเขา พวกเขาใส่ใจสภาพของชีวิตและการงานของท่านภายใต้การกวดขันของพระเจ้า จงให้เขาทำหน้าที่ผู้นำด้วยความยินดีมิใช่ด้วยความเหนื่อยหน่ายทำไมท่านจึงอยากให้พวกเขาทำงานยากขึ้น อันนี้เป็นสิ่งที่อัครทูตเปาโลได้เขียนไว้นะครับบอกว่า ใครก็ตามเนี่ยที่มาเป็นผู้อภิบาลเป็นศิษยาภิบาลเป็นผู้นำเป็นผู้ปกครองของคริสตจักรฝ่ายวิญญาณเนี่ยนะครับสมาชิกเนี่ยจะต้องอะไรครับจะต้อง สนับสนุน นะครับนี่ไม่ได้หมายความว่าต้องบังคับสมาชิกให้เชื่อฟังผู้นำทุกอย่างแม้ว่าผู้นำทำผิดก็ต้องฟังผู้นำอย่างนี้ไม่ใช่ครับแต่พระคัมภีร์พูดชัดเจนว่าให้พวกเขาเนี่ยเอาใจใส่สภาพของชีวิตและการงานของ ท่าน ต้องอธิษฐานเผื่อผู้นำคริสตจักรนะครับต้องอธิษฐานเผื่อผู้ปกครองของคริสตจักรอธิษฐานเผื่อศิษยาภิบาลของท่านทีมงานคณะศิษยาภิบาลของท่านและในขณะเดียวกันครับอย่าให้เขาทำงานยาก อย่าให้เขาทำงานยากพยายามที่จะประสานช่วยเหลือเพื่อให้เกิดอะไรครับเพื่อให้เกิดสามัคคีธรรมครับ และให้ศิษยาภิบาลหรือให้ผู้นำคริสตจักรให้คณะผู้ปกครองทั้งหลายเนี่ยนะครับทำงานด้วยความชื่นชมยินดี อย่าให้เขาทำงานด้วยความเหนื่อยหน่ายหรืออย่าให้เขาทำงานด้วยความทุกข์ลำบาก พระคัมภีร์อีกตอนหนึ่งครับก็พูดชัดเจนเหมือนกันครับว่าให้พวกเขานั้นเฝ้าดูแลท่านในฐานะเป็นผู้ที่ต้องรายงาน ผู้ต้องรายงานหมายว่าเป็นคนที่ accountable กับใครครับกับพระเจ้า มีวันหนึ่งนะครับ พระเจ้าจะให้คนที่เป็นผู้นำคริสตจักรจะให้ผมจะให้ศิษยาภิบาลจะให้คณะผู้ปกครองคริสตจักรเนี่ยต้องถวายรายงาน ถวายรายงานคือว่าเราทำอะไร เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าในการอภิบาลดูแลฝูงแกะของพระองค์บ้าง พวกเราทุกคนต้องถวายรายงานหมดครับแต่ว่าผู้นำฝ่ายวิญญาณเนี่ยจะถวายรายงานและพระเจ้านี่เช็คบิลนะครับ2เท่า พระเจ้าเช็คบิลเขานี่2เท่าคือต้องการนะครับ บางสิ่งบางอย่างจากชีวิตของคนเหล่านั้นที่พระเจ้าตั้งขึ้นมาเป็นผู้นำนะครับพระเจ้าเช็คบิลเขา2เท่า พี่น้องครับพอฟังแบบนี้แล้วหลายคนไม่อยากถวายตัวรับใช้พระเจ้าใช่ไหมครับเพราะกลัวพระเจ้าเช็คบิล แต่ผมอยากจะบอกกับพี่น้องว่าเมื่อพระเจ้านะครับจะตรวจสอบ ให้เราถวายรายงานพระเจ้าก็มีพระคุณเพียงพอมีพระพรเพียงพอที่จะให้เราสามารถรับใช้พระเจ้าได้ในชีวิตของผมผมอยากจะขอเวลาสักเล็กน้อยแบ่งปันหลายๆครั้งเนี่ย เดินมาถึง มุมครับ มันไปต่อไม่ได้ พอเราเหลียวซ้าย แลขวาเนี่ยมันไปไม่ได้ พระเจ้าสอนให้ทำไงครับสอนให้ไม่ต้องเหลียวซ้ายไม่ต้องแลขวาแหละแต่ให้มองขึ้นข้างบน มองขึ้นข้างบนเมื่อมองขึ้นข้างบนเนี่ยเราก็จะเห็นพระเจ้าชัดเจนมากยิ่งขึ้น พอเราเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ไม่มีทางออกเนี่ยมองขึ้นข้างบนตลอดเวลาและมองขึ้นข้างบนปุ๊บเนี่ยพระคุณของพระเจ้าพระพรของพระเจ้าก็ ไม่ขาด และเราก็ไปต่อได้ เพราะฉะนั้น พี่น้องครับเมื่อพระพรของพระเจ้าเนี่ยหลั่งไหลลงมาถึงชีวิตของผู้นำ ผู้นำมีหน้าที่ที่จะส่งต่อพระพรของพระเจ้าเนี่ยมาถึงสมาชิกทุกท่านลูกแกะของพระองค์ทุกท่านเพราะฉะนั้นเมื่อพี่น้องมาที่คริสตจักรวัฒนาแห่งนี้นะครับและท่านกลับออกไปเนี่ยแล้วท่านไม่ได้อะไรเลยนะครับ ความผิดพลาดหรือคนที่รับผิดชอบเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้ ท่านกลับไปแล้วท่านไม่ได้พระวจนะของพระเจ้าชีวิตของท่านไม่เปลี่ยน ท่านไม่ได้รักพระเจ้ามากยิ่งขึ้นคนที่รับผิดชอบอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นมีวันหนึ่งผมเองก็ต้องไปถวายรายงานกับพระเจ้าเหมือนกันว่าผมทำอะไรแล้ว ผมได้อภิบาลดูแลพี่น้องนะครับเต็มกำลังความสามารถของผม ผมได้ให้พี่น้องได้รับพระพรได้รับพระวจนะอย่างเต็มที่จริงๆหรือเปล่าผมได้ดูแลท่านทั้งหลายจริงๆหรือเปล่า และเช่นเดียวกันครับผมก็ปรารถนาที่จะให้พวกเราที่จะดูแลซึ่งกันและกันและมีวันหนึ่งเราจะต้องถวายรายงานต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเช่นเดียวกันครับ และเมื่อนั้นพระองค์ก็จะถามว่าเจ้าได้ทำอะไรบ้าง เจ้าได้ทำอะไรบ้างเมื่อท่านอยู่ในโลกนี้เมื่อเจ้าได้อยู่ในโลกนี้เราถวายรายงาน ผมอยากให้ทุกคนนะครับจะเป็นเหมือนกันก็คือ พระเจ้าจะชมเราว่าเจ้าเป็นทาสที่ ดีและ สัตย์ซื่อพี่น้องพูดพร้อมกันดีไหมครับ พระเจ้าจะชมเราว่าเจ้าเป็นทาสที่ดีและสัตย์ซื่ออันนี้ปรากฏอยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่25นะครับ เจ้าเป็นทาสที่ดีและสัตย์ซื่อจงร่วมสุขกับนายของเจ้าเถิด คำชมแค่นี้แหละเวลาเราถวายรายงานกับพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์แผ่นโลกเราต้องการแค่นี้แหละว่าเจ้าเป็นทาสที่ดีและสัตย์ซื่อ คำชมคำนี้เป็นคำชมที่เต็มล้นในหัวใจทำให้ชีวิตของเรานะครับปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่ง เมื่อเรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้เราทำอะไร เราทำอะไรให้สังคมทำอะไรให้ประเทศชาติทำอะไรให้กับคนที่อยู่ในครอบครัวของเราทำอะไรให้กับคริสตจักรของพระเจ้าทำอะไรกับฝูงแกะของพระองค์เนี่ยครับคือสิ่งที่เราต้องถวายรายงานกับพระเจ้า เมื่อเรารับคำสั่ง นะครับจากพระเจ้าเราจะต้องทำให้พระมหาบัญชาของพระเจ้าสำเร็จ พี่น้องครับเราจะต้องเตือนซึ่งกันและกันนะครับเราต้องอย่าเสียเวลากับการโต้แย้ง เราต้องอธิษฐานวิงวอนเพื่อความปรองดองและความเป็นหนึ่ง เมื่อ สัปดาห์ที่แล้วนะครับผมได้เข้าไปที่โรงเรียนวัฒนาวิทยาลัย ท่านอดีตประธานสภาเนี่ยท่านเป็นผู้ที่นำพระวจนะ ท่านพูดคำคำหนึ่งครับ ประทับใจผมมาก ท่านบอกว่าอย่าไปปล้ำกับหมู อย่าไปปล้ำกับหมู ก็คนก็ถามว่าทำไมต้องไปไม่ต้องไปปล้ำกับหมูเพราะอะไรครับพี่น้อง หมูมันเป็นไงครับหมูมันสกปรก เราไปปล้ำกับหมูเนี่ยเราก็สกปรกไปด้วย นี่คือสิ่งที่ผมประทับใจเพราะว่าท่านทำให้ได้เห็นภาพพจน์ว่าอย่าไปปล้ำกับหมูเวลาที่เราเข้ามานะครับแล้วก็มีปัญหาความขัดแย้งกันนะครับ เราต้อง ปฏิบัติต่อกันด้วยความสุภาพและด้วยความรัก เราต้องเคารพซึ่งกันและกันวิงวอนขอพระเจ้าให้เกิดความปรองดองและความเป็นหนึ่ง พี่น้องครับเราได้รับคำสั่งจากพระเจ้าใน1เทสะโลนิกาบทที่5ข้อ12ว่าให้เราเคารพนับถือผู้ที่ทำการอยู่ท่ามกลางพวกท่านคนเหล่านั้นเป็นผู้ที่พระเจ้าเลือกสรรไว้ เขาจะเป็นผู้นำและสอนท่านจงเคารพและรักเขาให้มาก พี่น้องครับไม่เพียงแต่ที่เราจะต้องเคารพผู้ที่นำฝ่ายวิญญาณของเราเราต้องเคารพซึ่งกันและกันและมีท่าทีอย่างเช่นเดียวกันแบบเดียวกันให้กับ พวกเรากันเองด้วย นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะแบ่งปันให้กับพี่น้องในเช้าวันนี้3ข้อด้วยกันนะครับ ในเช้าวันนี้ผมขอสรุปคริสตจักรและชีวิตของเราเนี่ยจะได้รับพร เราจะต้องเรียนรู้ที่จะพูดว่า พวกเรา นะครับพวกเราแทนคำว่าผมแทนคำว่าฉัน เราจะต้องเรียนรู้ที่จะพูดว่าของของพวกเรา นะครับแทนคำว่าของผมหรือของฉัน อันนี้เป็นประการแรก ต้องเรียนรู้ในการที่จะใช้นะครับ คำที่ให้เกียรติซึ่งกันและกัน บางครั้งเราต้องทำสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพระวรกายของพระเจ้า โดยรวมไม่ใช่สำหรับตัวเอง เราต้องอยู่ในท่าทีของการเห็นแก่คนอื่นมากกว่าเห็นแก่ตัว ครอบครัว christian เราต้องเรียนรู้ที่จะไม่เห็นแก่ตัวครับ พระเจ้าตรัสว่าอย่าให้ผู้ใด เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวแต่จงเห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่น อย่าให้ผู้ใดเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวแต่จงเห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่น พระเจ้าจะอวยพรคริสตจักรอวยพรชีวิตของเราที่ มีความเห็นแก่ตัวน้อยที่สุดครับน้อยลงเรื่อยๆน้อยลงเรื่อยๆและกลายเป็นคริสตจักรที่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันปกป้องความเป็นหนึ่งของคริสตจักรของเราคริสตจักรไม่เคยมีความขัดแย้งนะครับคริสตจักรเราเนี่ยไม่เคยมีความขัดแย้งจนทั้งถึงคริสตจักรแตกครับ แต่ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีคริสตจักรหลายๆคริสตจักรเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งคริสตจักรไทยเนี่ยผมไปอยู่ที่นั่น ปรากฏว่าคริสตจักรไทยนะครับก็ จะ ไปเปิดอีกโบสถ์หนึ่งบ่อยๆหมายความว่าครับหมายความว่าคือเข้าไปด้วยกันไม่ได้เขาก็แยกทางกัน การแยกทางกันนั้น ก็มีข้อดีเหมือนกันก็คือต่างคนต่างก็ไปประกาศไปขยายคริสตจักรนะครับไปเป็นพระพรให้กับชุมชนที่เขาอยู่กัน แต่ในแง่หนึ่งก็คืออะไรครับ เขาน่าจะกลับมาคุยกัน แต่หลายๆคริสตจักรเนี่ยไม่คุยกันเลยครับเพราะอะไรครับเพราะเกิดความบาดหมางใจกันแล้ว นะครับและด้วยเหตุนี้ทำให้เราทั้งหลายจะต้องมากลับมาถึงเบสิกถึงคำสอนขององค์พระผู้เป็นเจ้าว่าเราจะต้องทำยังไงในการที่เราจะรักษาความเป็นหนึ่งใจก็ได้การจะเปิดโบสถ์ลูกนะครับการจะตั้งคริสตจักรใหม่เนี่ยจะต้องเกิดความสมานฉันท์เกิดสามัคคีธรรมเกิดความเข้าใจที่ดีในการ ขยายคริสตจักรของพระเจ้า พี่น้องครับพระเจ้าจะอวยพรชีวิตของเรานะครับตราบใดที่เราไม่มีความขัดแย้งตราบใดที่เรายังคงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันตราบใดที่เราเห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่นมากกว่าตัวเอง คำถามก็คือว่าทุกวันนี้เนี่ยเราได้ทำอะไรเพื่อช่วยให้ครอบครัวใหญ่นี้ได้จำเริญก้าวหน้าขึ้นครอบครัวของคริสตจักรของเราจะมีความอบอุ่นมีความรักมากยิ่งขึ้น หลายๆท่านนะครับเมื่อเขามาเป็นคริสเตียนรับเชื่อพระเจ้าเนี่ยอยู่ในชั้นเรียนของผู้เชื่อใหม่เนี่ยนะครับผมได้มีโอกาสพูดคุยกับหลายท่านบอกมาโบสถ์วัฒนาเนี่ย3 เดือนแล้ว นะครับ ยังไม่ค่อยมีใครคุยกับเขาเลย นี่เป็นเรื่องจริงนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเราต่างคนต่างก็มีกลุ่มนะครับเราต่างคนต่างก็มีคนที่เราสนิทกันนะครับทั้งอาทิตย์เนี่ยไม่ค่อยได้คุยกันนะครับนะพอมาเจอหน้ากันปุ๊บเราก็คุยกันจนอะไรครับจนลืมที่จะเทคแคร์ดูแลเพื่อนใหม่ๆที่เข้ามาในโบสถ์ และสิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราในการที่จะดูแลครับสอดส่องว่าใครที่เป็น ท่านผู้มีเกียรติที่เป็นหน้าใหม่ๆเข้ามาบ้างแล้วเราก็ค่อยเข้าไปดูแลคณะผู้ปกครองของเรานะครับก็เป็นตัวอย่างนะครับหลายท่านในกลุ่มผู้ปกครองของเราเนี่ยได้เข้าไปแล้วก็ช่วยดูแลคุยครับแล้วก็นำเขาเนี่ย ไปกลุ่มสามัคคีธรรมกลุ่มแคร์นะครับและชั้นเรียนวิทยาศึกษา พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเรียนให้กับพี่น้องทุกท่านทราบว่าเราทุกคนจำเป็นและต้องการความรักครับ เราทุกคน ต้องการความรักอยากได้รับความรัก คนอื่นๆที่เข้ามาในคริสตจักรของเราก็เช่นเดียวกันเขาก็อยากได้ความรัก เมื่อคนพบกับคริสตจักรที่สมาชิกรักและเอาใจใส่กันและกันจริงๆพี่น้องครับโบสถ์ของเราเนี่ยไม่มีที่นั่งแล้ว นะครับต้องเปิดหลายรอบทุกวันนี้เรามี6รอบ นะครับ แต่ก็ยังไม่เต็มครับมีแต่รอบ10โมงเนี่ยที่รู้สึกว่าจะเต็มนะครับและครั้งที่แล้วเนี่ยครับอาทิตย์สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเรารวมกันเนี่ยคนที่เข้ามาในคริสตจักรของเรานะมีทั้งหมดกี่คนพี่น้องทราบไหมครับ อาทิตย์ที่แล้วนี่มีคนเข้าโบสถ์กี่คนครับตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลย499ครับที่เราเก็บสถิติไว้ นะครับแต่วันนี้เนี่ยเราอาจจะได้มากกว่านั้นอีกแต่ตัวเลขไม่ได้เป็นสิ่งที่สำคัญในสายพระเนตรของพระเจ้าแต่หัวใจตรงนี้ต่างหากครับจุดศูนย์กลางแห่งหัวใจของเราที่เราอยู่ที่นี่นะครับเราเป็นสมาชิกเก่าแก่ที่นี่เราจะทำยังไงให้พระเจ้าพอพระทัย เราทำไงแล้วส่งผ่านความรักของพระเจ้านี่ผ่านชีวิตของเราไปได้ นี่การทรงเรียกและเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า เป็นความรับผิดชอบ ของฉัน เป็นความรับผิดชอบของเราที่เราได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อครอบครัวนี้ พระคัมภีร์บอกว่าให้เราเน้นสิ่งที่ทำให้เกิดความปรองดองและทำให้ อุปนิสัยของเราเติบโตพัฒนาขึ้นไป พี่น้องครับหลายท่านมาโบสถ์เป็นเวลาหลายปีพอมองย้อนกลับไปปุ๊บนะครับผมอยากจะให้เราขอบคุณพระเจ้าไหม ถามว่าเราขอบคุณพระเจ้าไหมที่พระเจ้านำเรามาจนทั้งถึงทุกวันนี้จนกระทั่งถึงทุกวันนี้เราจะพูดคำภาษาฮีบรูได้ไหมว่าเอเบเนเซอร์เอเบเนเซอร์แปลว่าพระเจ้าทรงนำเราจนกระทั่งถึงทุกวันนี้แล้วเราขอบคุณพระเจ้าเพราะอะไรครับเพราะว่า เราหันกลับไปเลี้ยวไปข้างหลังนะครับเลี้ยวไปข้างหลังเราเห็นพระคุณของพระเจ้าเยอะแยะมากมายนำเรามาจนถึงทุกวันนี้นำคริสตจักรวัฒนาของเรามาจนถึงทุกวันนี้ ผมฟังท่านผู้ปกครองที่อาวุโสนะครับบอกว่าสมัยก่อนคริสตจักรของเราเนี่ย มีม้าใช่ไหมครับมีม้า นะฮะ40 ตัวนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย นะแล้วก็มีคนน้อยมีม้าเยอะม้านี่หมายถึงว่าท่านหมายถึงม้านั่งนะครับนะ แล้วก็มีคนมาก มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับพอนักเรียนวัฒนาก็ ไม่ได้เรียนวันเสาร์ขอโทษไม่ได้เรียนวันไม่ได้หยุดวันพฤหัสนะครับนักเรียนวัฒนาก็กลับบ้านวันเสาร์อาทิตย์เด็กวัฒนาเองก็ไม่ได้มีโอกาสมาโบสถ์นะครับเหมือนกับสมัยก่อนมาวันอาทิตย์เพราะฉะนั้นโบสถ์ก็โล่งครับพอโบสถ์โล่งปุ๊บเนี่ยโบสถ์ก็เปิดให้กับคนภายนอกเข้ามาร่วมนมัสการพี่น้องครับเมื่อคนภายนอกเข้ามาร่วมนมัสการสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับคริสตจักรเราเนี่ยก็เปิดต้อนรับนะทุกๆท่านที่มีความปรารถนาอยากจะนมัสการพระเจ้ามา แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเติบโตช้าก็อาจจะเป็นการสามัคคีธรรมและความไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องดูแลแขกของเราให้ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้ ด้วยเหตุนี้นะครับเราจะมีคนที่ walk in เข้ามาในโบสถ์เยอะแยะมากมายครับนะในปีหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า200คน นะครับ200คนที่เดินเข้ามาในโบสถ์และเขาอยู่กับเราเหลืออยู่กับเรานี่กี่ท่านครับ เป็น ตัวเลขที่น่าคิดนะครับ ผมยกตัวอย่างตัวเลขนี้มาในบทสรุปของผมก็คือว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเมื่อเราทำอะไรกับพระวรกายก็คือองค์พระเยซูคริสต์ เราจะได้รับพระพรเพิ่มพูนทวีในชีวิตของเรา เพราะฉะนั้น กลับมาถึงหลักการในพระวจนะพระเจ้าก็คือว่าพระเจ้าพระหัตถ์ของพระองค์นั้นไม่สั้นที่จะช่วยเราไม่ได้ และพระองค์ไม่เคยติดหนี้ผู้ใดเลยครับพี่น้องอาเมนไหมครับอาเมนนะพระเจ้าไม่เคยติดหนี้ผู้รับใช้ของพระองค์เลยครับพระเจ้าไม่เคยติดหนี้ผู้รับใช้ที่สัตย์ซื่อของพระองค์เลยถ้าเราดีและเราสัตย์ซื่อพระเจ้ามีพรของพระองค์จัดเตรียมไว้เสมอเพราะว่าพระเจ้าของเรานั้นเป็นพระเยโฮวาห์ยีเรพระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียมทุกสิ่งเหมาะสมเพียงพอกับพวกเราทั้งหลายเสมอ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านอาเมน